ไปกราบพระธาตุเอ้ยลูก ลูกข้าพเจ้าจะไปศึกษาประเทศ อังกฤษขอให้พระธาตุตามคุ้มครองลูกข้าด้วยบ้าที่พระธาตุอยู่ในพระอบอ่ะ ใส่ไว้ตั้งแปดชั้นเก้าชั้นสิบชั้นน่นออกไปคุ้มครองใคร ใครปรารถนาให้พระธาตุคุ้มครองเป็นการประมาทคุณพระพุทธเจ้าอย่างมากนั่นน่ะ เป็นอันตราย ฉะนั้นพวกนี้มีอันตรายมากไปปรารถนาให้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไปตามคุ้มครอง ไม่ได้ ต้องปรารถนาเรียนรู้ถูกต้องใช้พลังธรรมใช้พลังอำนาจของพระพุทธเจ้าใช้พลังอำนาจของพระสงฆ์ ตามจัดการกับตนเองไม่ใช่ใช้ท่านให้ตามคุ้มครองตนเอง ใช้แค่อำนาจใช้แค่บารมีใช้แค่บุญของท่านไม่ใช่ไปกราบพระธาตุขอให้พระธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามคุ้มครองลูกข้าด้วยเถิดอุ้ยมันบ้าไม่ใช่เล่นๆนะมันไม่ใช่บ้าเล่นๆนะมันบ้าจนไม่ได้อยากรักษาเลยนะประเภทนี้ เห็นเยอะไหม ขอให้ยืมพระธาตุมาตรงนี้เถอะพากันไป ไอ้กราบว่าโอ้พระธาตุพระอรหันต์เรากราบพระธาตุพระอรหันต์แล้วขอให้เราได้ มีความสุขความเจริญบ้างเถิด ดี แต่ถ้าไปกราบปั๊บปั๊บแล้วขอให้คุ้มครองครอบครัวข้าพเจ้าให้ปลอดภัยมันเป็นการดูถูกทีนี้ มันเลยเป็นอันตรายแก่บ้านแก่เมือง บางรายมีพระธาตุกราบอยู่ในบ้าน แล้วบอกว่าให้คุ้มครองสุดท้ายเป็นไงน้ำท่วมบ้านเหมือนเดิม พระธาตุก็ช่วยไม่ได้เพราะพระธาตุไม่ใช่จะทำหน้าที่การช่วยแบบนั้น ต้องเกี่ยวกับเทวดาเกี่ยวกับเปรตกับผีกับ ปีศาจกับอสูรอันอื่น ให้บุญให้กุศลจ้างมันให้ถูกแล้วไม่ต้องเคารพสัตว์เหล่านี้เป็นเจ้าของเราไม่ต้องให้เขาเป็นเจ้าที่ มนุษย์เป็นเจ้าที่ของโลกมนุษย์ จัดสรรกันให้อยู่ด้วยความพอดี เช่นแบ่งป่าไว้ให้เทวดาอยู่บ้างถ้าเขาเยอะ เราก็อยู่ส่วนหนึ่งป่าก็ให้เทวดาอยู่ ถ้าไม่มีป่าก็ปลูกขึ้นปลูกต้นไม้ขึ้นสักต้นต้นไทรบ้างต้นโพบ้างต้นตะเคียนบ้างต้นไม้ต้นอะไรต้นมะม่วงต้นหมากต้นพร้าวต้นตาลเขาอยู่ได้หมด ก็ให้เขาอยู่อาศัยแถวบ้านแถวเรือนเรา ให้บุญแล้วก็ใช้ให้ทำงานสิ่งนั้นสิ่งนี้ ใช้ไปหาลูกค้ามาซื้อของใช้ไปหาคนที่เป็นผู้ขายของที่เราต้องการมาติดต่อขายให้เราอะไรอย่างเนี้ย เพื่อจะทำการค้าถ้าเป็นคนทำนาก็ให้ดูแลไร่ดูแลนา ทำสวนก็ให้ดูแลสวนให้ เวลาเราไม่อยู่อย่างเงี้ย เวลาเราอยู่ก็ช่วยดูแลคุ้มครองรักษาครอบครัวและบ้านเรือนและตัวเราให้ปลอดภัย ต้องจ้างเขาให้ถูกต้องทำบุญให้เขาเนี่ยวิธีการ มันไม่ใช่จะไปให้เขาเป็นเจ้าของเรา ที่ดินนสสามเป็นชื่อพ่อเราดันไปบอกว่าเจ้าที่มีอีกอีกคนหนึ่ง โอ้โหเจ้าที่ก็คนมีชื่อในนสสามเป็นเจ้าของ อีกหน่อยตนเองก็เลยไปเป็นขี้ข้าเขาทีนี้ให้เขาเป็นเจ้าของตนเองอีกซะด้วย เสียหายไปหมดมนุษย์เป็นเจ้าของก้อนโลก เทวดาไหนจากสวรรค์พรหมไหนจากพรหมมามนุษย์จะมาทำประโยชน์อะไร ก็ต้อง มาทำประโยชน์อันนั้น แต่ถ้าพรหมมาสิงคนแล้วบอกว่ากูเป็นใหญ่กูเป็นเจ้า มึงต้องบูชากูเอาตีนนั่นบูชาก้านคอมัน พรหมบ้าที่มาในโลกมนุษย์ทุกจะตายแล้วจึงมาพอมามนุษย์แล้วมาเก๊กกลางว่ากูเป็นพรหมเข้าใจ พวกชาวมนุษย์ก็ไม่ได้เรียนที่นี่ก็โง่ไปตามๆกัน เทวดาแสดงตัวขึ้นที่ไหนวูบวาบวาบ แล้วถ้ามึงอยากให้กู ให้อะไรมึงอ่ะมึงไปเอาคนนั้นมานั่งอยู่ตรงนี้กูจะสิงมัน ก็ไปเอาคนร่างทรงมาตรงนั้นก็ชักเกิกเกิกขึ้นมา แล้วดันหัวเราะน่าเกลียดน่าชังด้วยนะเทวดานั่น หัวเราะก้องป่าเลยนะ เทวดาบ้าที่หัวเราะอย่างนั้น เทวดาเขาก็มาสง่างามไอ้มาสง่างามก็มาสง่างามบอกว่ากูเป็นเจ้าที่นี่เจ้าบ้าที่จะมาสิงคน เจ้าในสวรรค์ไม่สิงใคร บางทีก็บอกว่า ท้าวเวสสุวรรณมาสิงคน โอ้โหพระโสดาบันจะมาสิงใคร โง่ไหม พากันดีใจว่าท้าวเวสสุวรรณมาสิง <laughs> ผีข้างบ้านมันโกหกผีข้างรั้วมันโกหกมันอยากมาอยู่แถวนั้น เมื่อเราทำบุญให้ท้าวเวสสุวรรณทีนี้ผู้ได้คือท้าวเวสสุวรรณโน่นนะไอ้ผีนั่นไม่ได้ ก็ต่ำลงกว่าเดิมซามลงกว่าเดิมเลวลงกว่าเดิมเรื่อยๆนะผีที่ว่านั้นน่ะเป็นอย่างเนี้ย เพราะมาอยู่กับมนุษย์ด้วยความโกหก พระพุทธเจ้าก็สอนนะพวกเทวดาถ้าจะมาอยู่ใกล้มนุษย์ หากจะมาศึกษาหาความรู้ก็มาหรือจะมาช่วยมนุษย์ก็มาช่วยแต่ไม่ใช่มาบีบคั้นมนุษย์ให้เป็นขี้ข้า มนุษย์คือนายพวกเทวดาที่มารับใช้มนุษย์ ฉะนั้นจึงมีคำกล่าวว่ารักขันตุสัพพเทวตาเทวดาต้องทำหน้าที่รักษามนุษย์อย่าประมาท มนุษย์ก็ทำหน้าที่ส่งบุญกุศลให้เทวดาอย่าประมาทก็อย่างเนี้ยต่างฝ่ายต่างไม่ประมาทส่งส่งเสริมกันและกันเข้าใจไหม แต่ไม่ใช่เทวดามาเป็นเจ้านาย มาเป็นเจ้าที่มาเป็นเจ้าศาลอันนั้นบ้านนั้นบ้านนี้เมืองนี้ไม่ใช่ ไม่ถูกต้อง เทวดาต้องมารับใช้มนุษย์คอยช่วยคอยดูแลแต่ไม่ใช่เมื่อคอยช่วยแล้วเป็นเจ้าไม่ใช่เป็นขี้ข้า เดี๋ยวนี้คนมนุษย์บ้านเราเมืองเราให้เขาเป็นเจ้าเนี่ย โอ้ย นี่แหละผีมันเลยหลงตัวลืมตนเรามาอยู่ที่วัดสามแยกนี้ใหม่ๆแปลงร่างมาตัวบักใหญ่ไม่ได้แปลงล่ะร่างเขาเป็นอย่างนั้น เขาบอกว่าข้าใหญ่ที่นี่ เจ้าจะไปไหนก็ไปภิกษุว่ะ ไม่อะมึงอยู่ที่นี่มากี่ปี อยู่สองพันกว่าปีอะโธ่ กูอยู่เมื่อชาติก่อนนั้นหลายล้านปีที่เนี่ย กูเลยจำได้กลับมาเอาของเก่ากูไงวะ อ้าวอย่างนั้นเหรอวะใช่โอ้ยงั้นขออยู่ด้วยนะวะ เห็นไหมล่ะ เราคือเจ้าของก้อนโลกไม่ใช่เราเป็นขี้ข้าเขา สอนเขาให้รู้ว่าโลกก้อนเนี้ยในคราวกูเป็นมนุษย์กูอยู่มาทั่วถึงแล้ว ที่ไหนก็ตามเป็นของกูทั้งหมด กูจะแบ่งสรรปันส่วนกับมนุษย์เท่านั้นกูไม่แบ่งปันกับมึงหรอกไอ้เทวดา บางรายก็เปรตมาแสดงอาการบอกว่าเราอยู่ที่นี่มาก่อน ก็บอกว่าเอาถ้าอยู่ที่นี่มาก่อนก็ ทำไมเป็นตัวอย่างนั้นล่ะ ก็อยู่ที่นี่มานานจนเป็นแบบนี้แหละมันว่าอยากเป็นแบบอื่นไหมวะ เป็นแบบอื่นได้อยู่เลยวะเอาก็ถ้าทำทำบุญให้ก็เป็นแบบอื่น ให้กันได้ด้วยเลยวะ ได้ลองรับสิตั้งใจข้าพเจ้ายินดีรับบุญจากท่าน พอมันคิดอย่างนั้นเราก็ให้บุญ มันก็มีที่อยู่ที่กินมันก็มันหิวอยู่แล้วมันก็รีบกินทีนี่ รีบกินมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทำไมพระมาก่อนๆเป็นร้อยองค์พันองค์เป็นหมื่นเป็นแสนที่เคยพบกันอยู่บริเวณนี้ทำไมไม่เป็นเหมือนท่าน ก็พระแถวพระเหล่านั้นไม่รู้เหมือนเราอะ ปรากฏตัวให้เห็นก็มีแต่วิ่งหนีว่ะแกว่า ท่านทำไมไม่กลัวข้าข้าเคยเป็นอย่างเจ้ากลัวเจ้าไม่ได้หรอกว่ะ เคยเป็นเปรตมาเหมือนกันจะกลัวเปรตทำไมใช่ไหมล่ะ เออ พอคุยแล้วก็เปรตก็รู้เรื่องเข้าใจสุดท้ายก็สอนกันตอนนี้ก็เป็นมิตรและตอนนี้ก็อยู่ช่วยงานที่นี่ แล้วไปสวรรค์บางทีถ้ามีธุระรีบมา และมีคำสำหรับไว้เรียกเขาด้วย ถ้าเรียกแล้วมันได้ยินมันไม่มาไม่ได้ มันต้องมา มาทำงานช่วย แล้วคนทั่วไปทำไมจึงไม่ทำเหมือนกัน เราก็คนศาสนาพุทธคนอื่นก็คนศาสนาพุทธ ก็ต้องถือตรงตามพระพุทธเจ้าบอก เทพพดาทั้งหลายที่มารักษาคน คือมาเป็นผู้คอยรับใช้ไม่ใช่เป็นเจ้านายจำไว้ แล้วเทวดาผู้เป็นใหญ่ล่ะเขาไม่มา อย่างเช่นท้าวเวสสุวรรณไม่มา เอาศาลอยู่ตรงนั้นศาลเวสสุวรรณไม่ใช่เหรอก็ทำขึ้นไป แต่ท้าวเวสสุวรรณไม่มา ถ้าท้าวเวสสุวรรณลงมาที่โลกก้อนนี้ที่ไหนบริเวณนั้นจะสว่างถ้ากลางคืนสว่างออกไปด้านละเป็นกิโลนน มันจึงใช่ มันไม่ใช่สว่างแบบ เท่าหลอดไฟนี่ไม่ใช่ ถ้าท้าวสวรรค์ชั้นสูงกว่านั้นลงมาล่ะแสงสว่างเขายิ่งไกล มันไม่ใช่แสงสว่างของเขาจะอยู่ในวงแคบๆนั่นคือเจ้านั่นคือราชา ไปที่ไหนนี่ไม่ใช่เล่นๆสว่างเจิดจ้าไปหมด ไปกลางวัน ก็ยังสว่างกว่าที่เป็นแสงอาทิตย์ธรรมดา แต่แสงของพระธรรมที่นี่มันสว่างตัดกระแสอันนั้นได้ที่นี่เข้าใจป่ะ ฉะนั้นคนเราเนี่ยเป็นเจ้าของโลกมนุษย์ ควรที่จะสั่งสอนเขาให้ถูกต้องให้เขาเรียนรู้ให้ดีให้เขาเคารพบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนเราหรือถ้าเขาไม่เคารพบูชาก็ให้เขารับใช้เราอย่างถูกต้อง เช่นเราเป็นชาวพุทธเราอาจจะจ้างชาวคริสต์ทำงานจ้างชาวฮินดูทำงานเจ้าชาวชาวอิสลามทำงาน หรือชาวอิสลามอาจจะจ้างชาวพุทธไปทำงานอย่างเนี้ย เมื่อใครไปหาใครไปทำงานกับใครผู้นั้นเป็นขี้ข้าผู้นั้น เข้าใจไหมอย่างเช่นเราไปทำงานกับชาวอิสลาม แถวตะวันออกกลาง เราก็ไปเป็นขี้ข้าเขาจะไปเก๊กเป็นนายว่ากูมาจากศาสนาพุทธ
ไม่ได้
จะเป็นยังไง
<laughs>
อืม ฉะนั้นเมื่อไปหาเขาก็คือไปรับจ้างเขาฉะนั้นพวกอยู่สวรรค์ถ้าไม่เดือดร้อนมันไม่มาพระพุทธเจ้าบอกชัดเจนเทวดาที่อยู่ตามสวรรค์พรหมที่อยู่ตามชั้นพรหมหากไม่เดือดร้อนไม่มาสู่โลกมนุษย์เดือดร้อนเท่านั้นจึงมาจำไว้เด้อเอาไปเล่าให้เขาฟังพวกเทวดาทั้งหลายที่อยู่ตามบ้านตามเรือน กระทืบเท้าลงเรือนตนเองนั่นบอกว่าเทวดาทั้งหลายฟังข้า กูไปเรียนมาใหม่แล้วโคตรแม่งเอ้ยกูหลงผิดว่ามึงเป็นนายไง รีบบอกมันให้มันรู้ว่ามันคือขี้ข้า จะได้ไม่เป็นบาปไงพวกเราไปก้มหัวใส่พวกเป็นขี้ข้าว่าเป็นนายพวกเราบาปนะไม่ใช่เล่น เข้าใจบ่เหมือนกับพระลงกราบประชาชนเนี่ย เข้าใจ เหมือนกับพระเจ้าแผ่นดินมากราบประชาชนเนี่ย มีแต่ประชาชนต้องยกมือไหว้ฟันไอ้ถวายบังคมพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัวก็ถวายบังคมพระเนรประชาชนก็ถวายบังคมพระเนรเอ้ยไอ้ พระเจ้าอยู่หัวก็ไหว้พระไหว้เนรประชาชนก็ไหว้พระไหว้เนรผู้ถือพุทธใช่ไหมล่ะ ฉะนั้น พระอย่าลงไปไหว้พระเอออย่าลงไปไหว้โยมเข้าใจ ทีนี้ พวกโยม ก็อย่าให้พระเจ้าแผ่นดินมาไหว้ตัวเองเข้าใจ ผู้เป็นเจ้าของ ทีนี้มนุษย์ผู้เป็นเจ้าของก้อนโลกก็อย่าให้เทวดามาเก๊กแล้วมนุษย์ไหว้เทวดาเข้าใจ มีแต่เทวดานั้นมากราบมนุษย์ผู้ทำบุญให้แล้วช่วยทำงานให้มนุษย์เข้าใจ เข้าใจยัง